จุงกาเซมไซสวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับผม วันนี้เรามากันที่ทุ่งนาครับ หลังจากที่ฝนตกพรำๆ 3-4 วันที่ผ่านมา ก็ทราบข่าวว่ามีเห็ดครับผม วันนี้เราจะมาเก็บเห็ด ซึ่งเห็ดวันนี้ก็คือเห็ดยูคาครับ เซียนของเรา บอกว่าที่นี่มีแล้วก็ก่อนหน้านี้เมื่อวานเนี่ยได้ชิมแล้วอร่อยมากนะครับ เอามาต้ม 2-3 น้ำเพื่อเอาความขมออกแล้วก็ เอามาก้อยอร่อยดี เหมือนกับก้อยเนื้อก้อยอะไรเนี่ยฮะมันมีความขมนิดนึง วันนี้ก็เลยอยากจะชิม อยากจะรู้ว่าแหล่งที่มามันเป็นยังไงเนาะ ก็เลยมากันครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับผม ไปกันครับ
ครับวันนี้เราก็จะมาเก็บเห็ดขม หรือว่าเห็ดยูคา ตอนนี้ก็เห็นแล้วครับ เป็นฝูงเลยครับ นี่ครับ โอ้ สวยงามครับ สวยๆทั้งนั้นเลย ตอนแรกมานึกว่าจะไม่มีแล้วครับเนี่ย จุดเดิมพิกัดเดิม ที่เคยมาเก็บ
โอ้ มาตรฐาน นี่ครับผม มาถึงเขาเก็บได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ ได้เต็มถุงแล้วครับผม
ถุงหนึ่งนะ
โอ้ย อย่างนี้อย่างนี้
เน่าเน่าเน่า
เขาเน่าแล้วเนี่ย
นี่
อ๋อ นี่ไง โอ้ย ขึ้นดีเลยครับ ยูคาเรา จัดเลยครับผม นี่
โอ้
ต้องค่อยๆดูครับ มันจะ สีสันจะคล้ายกับหญ้ามาก โอ้
ต้องเสาะแสวงหา
อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ
นี่ไง เห็ดนี่ก็
โอ้ นี่ไงสองดอกเลย
สามเลยเนี่ย
เออฮะ อันดอกน้อย
นี่
วันนี้จะมีดอกใหญ่มากนะครับ เมื่อวานนี้ยัง เป็นรุ่นๆกลางๆ อันนี้คุ้มครับผมนี่ครับ
ให้บืนขี้เลยนวลบืน
นะ
ให้บืนขี้เอแต่เพิ่งนู้นปะ
อ๋อ
นับ
นับอันนี้เออ
ขาวบุเลย
น่าจับมาต้มเลยนะ
น่าจับ ยังไงเว้ย
ไปเราไปอีกฟากหนึ่งครับ อันนี้ยังไม่ถึงครึ่งนะครับผม จากผู้เชี่ยวชาญเขาบอกมา นี่นะครับผม มาอีกฟากหนึ่งครับ นี่ โอ้ดอก
น่าจะ
เกือบเหยียบแล้วมี นี่ ริมทุ่งเลยครับ ปุดว่ะตอนนี้ ฝั่งนี้นี่โอ้ ดูดิครับผมข้างในนี่ มีทั้งเน่าด้วย ทั้งยังไม่ได้เก็บด้วยนี่ โอ้ยสามดอกซ้อนเลย
เรามาช้าเกิน
เนาะ <laughs> พอได้อยู่มั้ยโอ้ไม่ได้เว้ย
ลืมเลย
หลุดได้นะ มีเนาะ นี่ครับ ฝั่งนี้นี่เน่าหมดแล้ว สองดอกใหญ่ๆ ปุดว่ะ นี่ครับผม
มาแล้ว เน่า
เน่า
มาช้าเกินครับ
ดอกนี้
อย่างงาม
อย่างงาม ใหญ่มาก
โอ้โหมันปก
โห นี่ครับ ปุดว่ะ สวยดอกสวย ซอยนี้หมด ไปเราไปกันต่อครับ นี่ครับผลงานรอบแรกกับรอบสองครับ นี่โอ้โหชอบดอกนี้มาก ปวดมากครับนี่ครับ
เงินมัน
โอ้ย นี่ครับโอ้โห เต็มตะกร้าเลยครับผมไปอีกที่นึงครับ วันนี้เราจะ มีอีกสักครึ่งหนึ่งอันนี้ไหม
น่าจะไม่มี
<laughs> น่าจะไม่มีวะ นับครับ นี่ครับผม เห็ด ดอกใหญ่มาก นี่ สวยๆ ไม่ได้เอาอวบเลยฮะ เดี๋ยวจะไปที่หนึ่งว่าตามลุ้นดูครับผมว่ามันจะมีอีกหรือเปล่าเนาะ จริงก็อยากมีเยอะๆอยากได้เยอะๆเหมือนกัน สวย ไป กันต่อครับ ยังไม่ทันไรครับ พื้นที่พิกัดใกล้ๆ โอ้โหมีครับผม ไปกันไปกัน โอ้ นี่ง่าย ดอกน้อยๆโอ้ ทางนี้สวย
สวย
นี่ครับผม โอ้ เดี๋ยวครับ นี่ครับผม
เห็นไหมมันจะเหมือนใบไม้แห้ง
สีสันมันคล้ายกันมาก
มองยาก
มองยากมาก นี่ครับ
ทุลักทุเล
พักเลยครับเอียงข้าง โอ้สวยอ่ะนี่
ลื่นสระเลย
<laughs>
พลาดก็ตกสระ สวยครับตัวนี้
นี่ครับ
ชมพูหน้าหม่ำ
หน้าหม่ำ หน้าหม่ำก็น่ากินนะครับไม่ใช่หน้าหม่ำนะครับ <laughs> ยังไงครับ นี่ ฮึบ ทีนี้ยากนะครับในเรื่องของเห็ดละโงกเห็ดอะไรครับ ที่อื่นก็จะมีกันเยอะแถวนี้ก็จะประมาณนี้แหละ แต่ละพื้นที่ก็ แตกต่างกัน มีก็มีน้อย นี่โอ้ ไม่เชื่อเลย โอ้โห
อู้
เนาะ
อาหารหมูจี
บ่ <laughs> กลิ่งลึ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 งลงจากสระ เอาละ
ไหนวะ โอ้นี่ บนทาง
วันนี้ มือ
สวยสวย
สวยนี่
โอ้โหขาวโบ๊ะเลย
หน้ามันอีกแล้ว
อันนี้น่าจะประมาณ14ครับ
<laughs> ไม่ไปเจอรุ่น60นี่หนักเลยนะ
หมดไปที่เรียบร้อยครับผมเราก็เดินทางกันต่อครับไปอีกที่หนึ่งซึ่งปีที่แล้วนี่ออกเยอะเหมือนกันปีนี้จะเป็นเช่นไรไปติดตามกันต่อเลยครับผมไปกันฮะ
มาที่ไม้แล้วครับ ประเดิมที่2ดอกแรกแล้วก็3ข้างบนนี้ครับ นี่ ตามหลักจะออกเยอะครับน้ำท่าจะดี ปีนี้นี่ดูฮะแห้งแล้งมาก ก็แอบลุ้นแล้วครับ ว่าจะมี ขึ้นหรือเปล่านะครับติดตามกันต่อครับผม
แต่วันนี้บนเดียวให้
นี
ชื้น่นะ
อ้าว ดูครับ นี่ คือละ ขึ้นสูงมาก อุ๊บ โอเค ไปกันต่อไปกันต่อ
สวยป่าฟ้านะมาทำไมป่านี้
<laughs> บางคนส่องแต่ตีสี่ครับ <laughs> เรานี่มาแบบสายๆครับผม นี่ครับผมรอบที่3เรา นี่ครับ พอได้พอได้ ผลงานวันนี้
เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยครับกับการเก็บเห็ดของเราฮะตอนนี้ก็เดินทางกลับกันแล้ววันนี้ว่าจะทำเมนูแซ่บๆก็คือทำเป็นก้อยเห็ดนี่แหละฮะจะเป็นเช่นไรไปติดตามกันต่อครับ
นี่ครับที่ได้มา เราก็ จะให้ยายๆแถวนี้แหละครับ บริจาค <laughs> ไม่ได้เอามากินเองนะครับกินเองแค่เก็บไว้นิดนึง นี่ครับกินเอง ที่เหลือก็ให้เขาไป เราไม่ขายครับ คนบ้านเรา
ขอบคุณครับ
ตับไรเอาเลยนึงไอจีนชิมเลย
นอนให้ไอจีจิ้มให้ไอจีจิ้มขอบคุณครับ
ตีน้อย
ไปอยู่ค่ะ ไอจีนหอไป
ครับผมเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยครับ วิธีการต่อมาก็คือ เอาเห็ดที่ได้นะฮะส่วนหนึ่งที่คัดมาเนี่ยเอามาล้างครับผมแล้วก็ต้ม ก่อนที่จะทำเมนูแซ่บๆกินกันนะฮะ จะเป็นเช่นไรเดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับผม นี่ครับผม
ดนตรีได้ใจ
ได้ใจมากมาพร้อมกับสาว ช่วงที่ขูดเห็ดนี่ไงเลยได้ใจมากนี่ครับเก็บมาเยอะครับแต่ได้แค่นี้ครับเอาแค่นี้พอไม่ต้องอะไรเยอะครับวันนี้ ของแซ่บๆต้องแบ่งกันกินกัน
ที่เหลื อเราแบ่งไปแล้วครับ
<laughs> นี่ฮะ รอบที่2ครับผม นี่ฮะไอนี่ติดหน้าจอกันเลยทีเดียว นี่ จริงก็แล้วแต่นะครับบางคนก็3น้ำ4น้ำแล้วแต่ เพื่อให้ความขมมันออก แต่เราก็ประมาณน่าจะ2น้ำนี่ก็พอแล้วฮะ ครับสีสันน่ากินมาก
ชิมเลยตาชิมเลย นี่ครับผม
I'm very good better.
ขมไหม
ผมนิด
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้เขากล่าวคำว่าจุงกาเซมไซสวัสดีครับ